สวัสดีครับผมแมนทัพู ชาแนลนะฮะตอนนี้ฝนตกอีกครั้งนะครับเนาะรอบที่สองแล้วนะครับ เนี่ยครับสองพี่น้องกินส้มตำกันนะครับอร่อยไหมเนาะนะฮะ แข่งกันกินนะครับผมนะ อยู่กัน ร้านปลาซอนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับนอกฝนตกนะครับเนาะ อร่อยเลยนะฮะฝนตกรอบที่สองนะ นี่นะปลาซอก็คุมหัวอยู่นะเอาผ้าคลุมหัวอยู่นะฮะดูโทรศัพท์ นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี นะครับ ฝนตกนี่ครับ เดิน เปียก ฝนตกตลอดเลยนะ เอฟ ซี ตรงนี้นะฮะว่าฝนตกมีใครทำอะไรบ้างยังไง ต้องอัพคลิปนะฮะ เอฟ ซี ไม่มีคลิปอยู่ลำบากเลยนะฮะ นี่นะฮะ นายก็ไม่อยู่นะฮะ เอฟ ซี นายปิดบ้านไปไหนไม่รู้นะฮะ เอฟ ซี <laughs> ปิดไปไหนไม่รู้นะฮะ ก็ทุกคนก็อยู่ในบ้านนะ ใครวิ่งโอ้โหตากฝนไปแล้วนะ อ่า ฝนตก เปียกมา อ่านี่นะครับฝนตกรอบที่สองนะครับช่างพงก็เอารถออกไปนะฮะ ไม่รู้ไปไหนนะฮะ อ่า มาช่วงนี้แหละนะฮะ ฝนตกเดินตะลุยฝนนะฮะอัปเดตนะครับ มาบ้านลุง มาสวนนะฮะ โอ้ทุกคนหลบกันเลยนะครับ <laughs> โอ้ใต้รังใต้ใต้มันลุงเลยนะฮะ
ฝนตกจะไปเล่นน้ำฝน
โอ้ อะไรนะ
อยากไปเล่นน้ำฝนเดี๋ยวจะไม่สบาย
ครับครับผม อ่านี่นะ คนก็อยู่นั่นนะฮะ เลยนะครับยายจำลองก็ ขายของอยู่ใน เอฟ ซี ที่เขาก็นี่นะฮะ โอ้พี่แดงมาอยู่นี่นี่เองนะฮะ อยู่ท่ามกลางฝนตกนะฮะ เอฟ ซี โอ้หมอกลงนะฮะ ที่ ตลาดน้อยนะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็ แดกมาอยู่นี่นะฮะ ไปไหนไม่ได้หมดเลยนะฮะ โอ้ โอ้ยเตี้ย เตี้ยอยู่ตรงใต้นะสิ เตี้ยหลบใต้เลยนะ ยอดแล้วนะครับ นั่ง โมแม่โมแม่อยู่ที่ตลาดน้อยนะสิ อ่าตกฝนตกรอบที่สองนะพี่แดงไม่อยู่นะฮะ ดูดิครับพี่แดงขนาดเรียกพี่แดงยังไม่ไปกินด้วยนะฮะเนาะ เออนะฮะ พี่แดง นั่งทำใจนี่เหรอ นะฮะพ่อของเรา นี่นะ เอฟ ซี พี่เขาก็ติดผลอยู่นะ เอฟ ซี เอาเปรี้ยวขุดอะไรเนาะนี่เอาขุดขุดขุดนะฮะ กันที่นี่นะ เอฟ ซี เออนะครับเราก็จะเจอทางกลับนะฮะก็คือ ครับคนตอนนี้นะฮะไปต่อเลยนะฮะ
เอ้าแมงตะปู
ฮะ
โอ้
อะไรนะ
เต็มเลยเต็มเลยมันนี่มัน
อะไรเต็มโอ้บัง
เรียน
บังบังอะไร
มันกล้อง
อ๋อบังกล้องไปแล้วจ้ะ นี่นะฮะ กลับแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ป้าท้ายบ้านก็อยู่นี่นะครับ พอพื้นยังไลฟ์สดอยู่นะฮะ โอ้ โหขายของนายจำลอง สุดยอดเลยนะครับนายจำลองขายของอยู่นะฮะ อืม นะครับ ฝนตกนิดนึงนะครับนี่คือความ อ่าฝนตกรอบสองนะฮะ ก็ให้พา เอฟ ซี พา เอฟ ซี เดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับระหว่างท่ามกลางฝนตกนะฮะ โอ้นอนสบายเชียวนะฮะเนาะ อ๋อนะฮะ ครับ นี่ผมก็จะเดินกลับนะครับนี่คือ พา เอฟ ซี เดินตากฝน รถนะฮะ อืม นะฮะ มารถไฟมา จอดนะฮะ ไปแล้วฮะ สุดยอดเลยนะครับ เดินกลับแล้วนะฮะ อืมถอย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  ถอยหลังนะคือ โอ้ ไปแล้วฮะ อ๋อ ขานาย นะครับผม เฟื่องก็แอบเนาะ โอ้เนื้อทั้งตั้มนะฮะทั้งตั้มเอาเนื้อมานะครับ นี่นะครับ
ไปพ่อครู หนูนาไปไหน
พี่หนูนาเหรออยู่นู่นตลาดน้อย
อ๋ออยู่โน่นเหรอ
ใช่
อ๋อเห็นเปรี้ยวมันวิ่งนะ
อ๋อนะครับผม
มึงเข้าบ้านหรือเปล่า
ฮะ
มึงเข้าบ้านแล้วใช่ไหม
น่าจะเข้าแล้วแหละไม่เห็นนะ นะครับฝนก็ตกนะฮะเนาะ นะครับฝนตก หยุดแล้วนะฮะ เอฟ ซี ฝนหยุดอีกรอบแล้ว นะฮะ บรรยากาศฝนหยุดตกอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ อ่า ไปดูพาไปดูสวนผัก เอฟ ซี สวนผักนะครับ ตกเนี่ยฮะ เปียกปอนเลย ฝนตกแล้วนะฮะ ว้าวชุ่มฉ่ำเลยนะครับดอกทานตะวันนะฮะ เอฟ ซี ก็มีน้ำมีอะไรก็โอเคแล้วนะฮะ ฟ้าเปิดแล้วนะ ยอดเลย เดินลำบากอยู่นะฮะเป็นโคลน สวยงามเลย โอ้โอ้ล่วงนะฮะ นะครับ ผักก็มีชีวิตชีวาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี นะครับ เจอแล้วนะฮะ อ้อยของเราอ้อยของเรานะครับ โตแล้วนะฮะ อ้อย อ้อยนะฮะ โอเคนะครับผมอ้อยอ้อยนะฮะ เกิดแล้ว ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะอ้อยนะอ้อยนะฮะ นะครับฝนตก ถั่ว ถั่วก็เรื่อยๆนะฮะ นะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับอ๋อ ก็มาอ่าพา อัปเดตนะครับระหว่างฝนตกฮะเดินตะลุยด้วยกันหลังจากฝนหยุดตกด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม